ไปตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ไม่มีบุคลิก
ทำไมล่ะคะ
ต้องเอียงนิดนึงไม่ถึงครึ่งองศา แล้วก็ยกไหล่นิดนึง เพื่อความเซ็กซี่เล็กน้อยเป็นเคล็ดลับ แล้วก็พอยเท้าให้เขาเรียกว่ายกก้นนิดนึง เห็นป่ะ
หนูจะจำไว้ค่ะคุณนาย
เก๋ก็ยืนทื่อตั้งเยอะ แล้วก็จับไม้เบาอย่าไปกำแน่นนะคะกำแน่นมันจะเจ็บ และเวลาร้องต้องจริตจะก้านถ้าไม่มี inner ภายใน
คุณนาย
อะไร
ทำอะไรคะ
ห้องเพลง
อุ้ยใจหายหมดเลยค่ะคุณนาย
จะหายเรื่อง
ก็คุณนายทำท่า
มึงนึกภาพยังก็เคยนี่
แต่คุณนายนี่
เจ้าทุยอยู่ไหน ได้ยินไหมใครมาสู่ เรียกหาทุยอยู่ คนเดียวทุกวัน
พ่อ
อ้าวฟังก่อนแหมกำลังดีกำลังลาก ปอด ค่ะ
คุณนายคะ
คะ
ลักษณะเพลงคุณนายเนี่ยเหมาะที่จะอยู่คนเดียวค่ะคุณนาย ทำไมโกรธนะคะถ้าหนูถามอะไรอ่ะ
ถามอะไร
เพลงคุณนายกับไดโนเสาร์นี่ใครเกิดก่อนคะ
ปากคอนะ
หนูไม่เอาหรอกเขาบอกว่าใบเตยอ่ะใบเตยอ่ะล่าสุดคุณนายร้องได้ไหมคะ
อ๋อ มันแน่นออก
แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ยกออกเนี่ยเหรอเอ๊ะไป เอ๊ะกับแม่ละ
คุณนายร้องได้สิ
ทำไมจะได้ทำไมจะไม่ได้แหมต้องวิว
คุณนายเชิญสักนิด
ชอบตอนฉันเองก็แบและนี่แหละ ใช่ไหมเขาลองงั้นใช่ไหมไม่ต้อง โอ้เราแน่นอกก็ได้ต้องพากันยก ออกไม่งั้นใจ ถลอกหลอกสัก ทุกคน ทำไมใบเตยปะล่ะ
อันนี้ไปหนาแล้วค่ะคุณนาย
ว้า อีบ้า
คุณนายมานี่เลย
เพลงใครใบหนา
มานี่เลยมีเรื่องจะมาบอกค่ะคุณนาย
เขาเรียกเป็นการ adapt มีคนดูข้างหน้าเนี่ยเขารู้จักเพลงทุยเขารู้จักเพลงทุยคนหลังๆลึกๆไปเขารู้จักใบเตยในฐานะที่เราเป็นศิลปินเราจะทำยังไงให้คนสองกลุ่มเนี่ยฟังได้ในเพลงเดียวกันก็เรียก two in one ไว้
อ๋อ
ฉลาด
คุณนาย
คนฉลาด
เชิญด้านนี้นิดนึงค่ะ
นี่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยกูได้จากกลุ่มนั้น100กูร้องกูยกแล้ว ยกเดินมากูหมั่นเล่นทั้งนั้น
พี่สิงห์กำลังฟักค่ะแต่
นานนะ
พอจะมาถึงก็เลิกพอดีอะค่ะ
เอาเบอร์บัญชีไปแล้วโอนมาทีหลังก็ได้
มาแล้วค่ะคุณนาย
นี่ไงต้องให้ทวงไงต้องให้กระตุ้นไง เจ๊มึงกับกู เฮ้ย ได้ด้วย ย่า ขอบคุณค่ะ ตกลงทวงไม่ได้แน่นอกเลย เพลงไม่ได้เอาท่าไปก่อนนะ
คุณนายคะ
ฮะ